หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ การสร้างเอกลักษณ์ให้กับสินค้า ถือเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคจดจำสินค้าของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างเช่นผู้แทนธุรกิจของเราในวันนี้ที่หลงใหลเสน่ห์ความเป็นไทย จึงคิดนำมาสร้างเป็นลวดลาย และใส่ลงไปบนสินค้าแบบต่างๆ จนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นที่ถูกอกถูกใจของชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ชื่นชอบความเป็นไทยไปแล้วล่ะครับ
ประเทศไทยเนี่ยในด้านการตลาดการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตลาดที่เป็นแหล่งรายได้อันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะเราเลยเห็นถึงช่องทางตรงนี้นะคะในการทำธุรกิจ ก็เลยอยากที่จะดีไซน์เอกลักษณ์ของความเป็นไทย แต่ให้ดูร่วมสมัยมากขึ้น และนำมาใส่ในสินค้าที่สามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ
คุณอัจฉริยาได้นำเอกลักษณ์ความเป็นไทยมาออกแบบโดยใช้กราฟิกดีไซน์ใส่ลงในสินค้าของใช้ในชีวิตประจำวัน และยังคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ อย่างผ้าแคนวาส สั่งพิมพ์ลายพิเศษและเคลือบอย่างดีทำให้ลายไม่หลุดลอกง่าย อีกทั้งยังกันน้ำและยังสามารถใส่ของที่มีน้ำหนักมากได้ คุณอัจฉริยาครับสำหรับความเป็นไทยที่นำมาสร้างสรรค์และใส่ลงในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับมีลวดลายอะไรบ้างครับ
ค่ะก็จะมีตุ๊กตุ๊กขนมหวานช้างนะคะมีลายยักษ์การละเล่นเบญจรงค์และมาลัยค่ะซึ่งลายเหล่านี้เนี่ยเราก็จะมีการออกเป็นคอลเลกชันด้วยค่ะ
ปัจจุบันมีสินค้าที่ขายแนวคิดเกี่ยวกับความเป็นไทยค่อนข้างมากนะครับ และคุณอัจฉริยาวางกลุ่มเป้าหมายไว้เป็นกลุ่มไหนบ้างครับ
แรกเลยนะคะเราวางเป็นที่ชาวต่างชาติเป็นหลักนะคะต่อมาเมื่อเราวางขายจริงเนี่ยก็มีกลุ่มนักเรียนนักศึกษารวมทั้งคนทำงานเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดี
แล้วในอนาคตนะครับจะมีการพัฒนาหรือต่อยอดสินค้าอีกบ้างไหมครับ
เราจะมีการสร้างสรรค์ออกแบบลวดลายใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับความเป็นไทยรวมทั้งพัฒนารูปแบบสินค้าออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยที่ผ่านมาเนี่ยเราได้มีการต่อยอดคือนำวัสดุพื้นบ้านเช่นผักตบชวามาทำเป็นตะกร้าสานแล้วบุผ้าพิมพ์ลายเอกลักษณ์ไทยของเราลงไปซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากชาวญี่ปุ่นและชาวไทยค่ะ ในการทำธุรกิจนะคะเริ่มจากสิ่งเล็กๆนะคะแล้วพัฒนาไปทีละก้าวแล้วคุณจะเติบโตได้อย่างมั่นคงค่ะ
การสร้างสรรค์ธุรกิจโดยใส่คุณค่าเอกลักษณ์ความเป็นไทย นอกจากความภูมิใจแล้ว ยังเป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งคนไทยเองและชาวต่างชาติอีกด้วยนะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป เช่นเคยครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด